วันนี้จะพามาดูผลตรวจการได้ยินนะคะ คนไข้คนนี้เนี่ยมาด้วยอาการฟังไม่ค่อยถนัดได้ยินเสียงพูดไม่ค่อยชัดบางครั้ง ทำงานเกี่ยวกับการเป็นช่างกอเจีย มีการสัมผัสเสียงดังตลอดระยะเวลาการทำงานนะคะ ลักษณะเวลาการทำงานเนี่ยก็คือจะเบี่ยงไปทางหูด้านขวามากกว่านะคะ เมื่อตรวจการได้ยินออกมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนที่การได้ยินอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ไม่ว่าสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินทุกจุดเนี่ยจะต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า เดซิเบลนะคะ จะสังเกตได้ว่าหูซ้ายเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน เส้นกราฟจะอยู่ด้านบนมากกว่า แต่ว่าหูด้านขวานะคะ จะมีช่วงตรงนี้ช่วงความถี่สูงนะคะ ที่เริ่มมีการตกลงมาแล้ว อาจจะเกิดจากการที่ทำงานโดยมีการสัมผัสเสียงดังนะคะ หากใครมีลักษณะการทำงานที่ต้องสัมผัสเสียงดัง อย่าลืมหาอุ